การถอนรางวัลเยาวชนดีเด่นของนาธานโอมานนับเป็นครั้งแรกในรอบ 24 ปี ปัญหาหนึ่งเกิดจากความหละหลวมในการตรวจสอบข้อมูลทำให้คณะกรรมการต้องปรับปรุงระเบียบให้เข้มข้นขึ้น ติดตามจากรายงานค่ะ
รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนแต่เดิมนั้นสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้คัดเลือกผู้เหมาะสมภายใต้การทำงานของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติหรือสยช.เริ่มครั้งแรกเมื่อปี 2528 จากนั้นมีการตั้งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.การพิจารณารางวัลจึงเป็นหน้าที่ของพม.ภายใต้การทำงานของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุหรือสธ.ตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมา รางวัลแบ่งเป็น 4 กลุ่ม คือเยาวชน กลุ่มเยาวชน บุคคล และองค์กร และยังแบ่งย่อยไปอีก 11 สาขา เช่นสาขาคุณธรรมและจริยธรรม สาขาศิลปะและวัฒนธรรม และสาขาอาชีพเป็นต้น โดยแต่ละสาขานั้นจะมีคณะทำงานสรรหาผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เพื่อมาผ่านการพิจารณาเป็นเวลานานกว่าครึ่งปี โดยคณะกรรมการแต่ละสาขาเป็นผู้คร่ำวอดในสายวิชาชีพนั้นๆ ประธานคณะทำงานสรรหาเยาวชนสาขาสื่อสารมวลชนเพื่อเด็กและเยาวชนที่ป้องกันปัญหาสังคมกล่าวว่าในสาขานี้มีคนดังได้รับรางวัลหลายคน อาทิพลพลพลกองเสงได้รางวัลในกลุ่มบุคคล บี้สุกฤษได้ในกลุ่มเยาวชน ซึ่งการได้มาซึ่งบุคคลที่เหมาะสมมีทั้งการเสนอชื่อเข้ามาและคณะกรรมการหาเองแล้วผ่านการคัดเลือกหาบุคคลที่เหมาะสมที่สุดอีกครั้งโดยราวเดือนมกราคมของทุกปีสธ.จะส่งหนังสือไปยังหน่วยงานต่างๆ เช่นผู้ผลิตสื่อทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ เพื่อให้ส่งรายชื่อเข้าพิจารณา จากนั้นเดือนเมษายนจะมีการกรองจากคณะกรรมการอย่างน้อย 3 ครั้ง จากหลักร้อยเหลือหลักสิบ และจะประกาศมอบรางวัลในวันเยาวชนแห่งชาติ 20 กันยายนของทุกปี ซึ่งกรณีของนาธานนับเป็นครั้งแรกที่มีการถอนรางวัล
นาธานเนี่ย ได้รับรางวัลไปเนี่ยโดยการแจ้ง วันเดือนปีเกิดเนี่ยไม่ถูกต้อง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีในประวัติศาสตร์ที่เราทำงานกันมานานนะฮะส่วนคุณลักษณะของนาธานที่ทำมาเนี่ยเราไม่มีข้อตำหนิเลยเขาทำจริงมีหลักฐานชัดเจนนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยมากก็คือว่านาธานก็รู้ตัวเองทำงานเนี่ยเป็นศิลปินเนี่ยทำไมจึงไม่ไปจัดอยู่ในเข้ากลุ่มของตัวบุคคล เพราะปีนั้นเนี่ยพลพลเนี่ยเขาก็ได้
วัตถุประสงค์ของการสรรหาบุคคลเพื่อมารับรางวัลอันทรงเกียรตินี้เพื่อให้ผู้รับรางวัลเป็นตัวอย่างและแบบอย่างที่ดีของสังคม อีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้มุ่งมั่นทำความดี เชื่อว่าเหตุการณ์ของนาธานคงไม่ทำให้คนดีหมดกำลังใจ และคณะกรรมการจะเข้มงวดในการคัดสรรมากขึ้นกว่าแต่ก่อนศรีสุดาวินิจสุวรรณสำนักข่าวไทย รายงาน